ดาวรักสมฤทธิ์ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กฮือฮาในโลกออนไลน์โดยเป็นภาพหนุ่มผูกศพที่ห่อไว้มัดกับตัวขึ้นขี่จักรยานยนต์ลงจากดอย ทั้งนี้ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์และแชร์ต่อเป็นจำนวนมากโดยโพสต์ได้เขียนบรรยายเป็นภาษาเหนือซึ่งแปลเป็นภาษาไทยกลางระบุว่าต้องใช้ความกล้าขนาดไหนเอาศพมัดติดหลังขี่จักรยานยนต์ออกจากป่าเนื่องจากรถยนต์ไม่สามารถเข้าไปได้ กู้ภัยสยามปู่อินเวียงป่าเป้าสุดยอดจริงๆ เหตุการณ์ดังกล่าวคาดว่าน่าจะเกิดที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเหตุเกิดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาลูกชายได้มาแจ้งขอบคุณเจ้าหน้าที่มากๆหลังโพสต์ลงไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากต่างชื่นชมในความวิริยะอุตสาหะของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นอย่างมาก ความคืบหน้าล่าสุดระบุว่าผมลงไปห้าชั่วโมงยอดไลค์ทะลุหลักหมื่นยอดคอมเมนต์หลักพันเดี๋ยวนี้มีนักข่าวหลายสำนักขอข้อมูลจากผมเย็นนี้น้องขอน่าจะดังแล้วครับผมไม่มีรายละเอียดให้ทางนักข่าวแต่ให้เขาไปติดต่อทางมูลนิธิเองดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้นำเรื่องราวดีๆให้กับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ ตอนนี้น่าจะเป็นข่าวไปหลายช่องแล้ว